องแล้วก็ รู้สึกว่าเอ๊ะ ฝ่ายในที่มีผู้หญิงเยอะๆขนาดเนี้ย คือมันสงสัยไม่หายไงคือแกรู้สึกกี้รู้สึกว่าเวลาจะอึทีเนี่ยต้องถือตะเกียงออกไปแล้วออกประตูผีถูกไหมแล้วก็ไปขี้อยู่ข้างนอกเงี้ยหรอ เอ้ยไม่ใช่ไปเอออยู่ข้างนอก อย่างนั้นเหรอหรืออ่ะโอเคนั่งนั่งกันตรงนี้เป็นตึกสนมใช่ไหมคล้ายๆเหมือนถ่ายใส่กระโถนเหรอแล้วก็เอาไปทิ้งที่ด้านนอกเหรอไม่น่าจะใช่หรอกส้วมสมัยโบราณมันก็คงจะเป็นลักษณะเหมือนนั่งยองๆเหมือนส้วมซึมอะแต่ว่าอาจจะไม่มีแบบเป็นโถเหมือนอย่างสมัยใหม่แต่สมัยใหม่ทุกวันนี้เราก็ใช้ชักโครกกันไปหมดแล้ว มันก็เลยเป็นเป็นความรู้สึกสงสัยไงว่าเอ๊ะ ไอตัวสีสำราญที่เขาพูดถึงนะคะทุกคน มันไม่มันมันไม่มีร่องรอยอะของอิฐหลงเหลืออยู่นะคะไอประตูกี้ไม่สงสัยหรอกประตูมันมีทางช่องทางออกของมันอยู่แล้วแต่อันนี้มันเป็นแนวกำแพงทั้งหมดเลยนะคะแล้วตอนแรกที่มาครั้งแรกๆอะกี้ยังเข้าใจเลยว่าไอ้ล็อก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 พวกเนี้ยมันเป็นส้วมหรือเปล่าวะ คือส้วมไงคือเหมือนเป็นล็อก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 เหมือนส้วมสาธารณะแต่ทีนี้พอเราไปยืนดูตรงจุดอื่นของแนวกำแพงรอบวังหลวงอะไปยืนดูอยู่ข้างบนอะเราก็จะเห็นว่ากำแพงอะความหนามันมาก ใช่ไหมมันก็จะมีเป็นช่องๆอย่างนี้แต่อันเนี้ยอิฐมันหายไปตอนแรกกี้ก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นล็อกของส้วมถ้าเป็นล็อกของส้วมแล้วมันเข้าตรงไหนอะ ใช่ไหมแสดงว่าตรงนี้มันต้องทำเป็นสูงขึ้นมาเลยแล้วก็มีประตูเข้าเหรอโอ้โหมันจะยุ่งยากไปไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้น โอ้โห เอาจริงนะฝ่ายในแม่งโคตรเสี่ยงตายเลยอะ คือนึกภาพออกไหมคือออกมาจากออกมาจากฝ่ายในใช่ไหมอ่ะตึกสนมตรงนี้อันนี้นี่พระที่นั่งทรงปืนใช่ไหมพระที่นั่งทรงปืนตึกสนมออกมาจากประตูผีปุ๊บมาอึกันอยู่แถวนี้แล้วตรงนั้นนะมีป้อมอยู่เป็นป้อมท้ายสนมถูกไหมเป็นป้อมปืนแล้วตรงนี้เป็นคลองคลองท่อหรือว่าคลองชะไกใหญ่ใช่ไหมสมัยก่อนมันก็คงจะใหญ่กว่านี้แหละฝั่งนู้นเป็นวัดหมดเลยโอ้โห คือต้องต้องใจกล้ามากนะคือออกทางประตูผีด้วยที่เอาศพออกแล้วแถมต้องมาอึกันแถวนี้หรืออีกทางหนึ่งแถวๆบริเวณจุดนี้นะคะที่กี้ยืนอยู่เนี่ยแนวกำแพงเนี่ยมันจะสามารถมีรูมุดออกไปที่ห้องน้ำได้หรือเปล่า ไม่มีใครตอบได้นะคะเพราะว่าพระราชวังหลวง Ayutthaya ปัจจุบันนี้มันเหลืออยู่แค่นี้อันนี้บูรณะด้วย เพราะฉะนั้นเลยไม่มีใครเห็นโมเดลจริงๆว่าไอ้สีสำราญของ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 ฝ่ายในที่อยู่ข้างนอกเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่วะประมาณอย่างเงี้ย อ่ะแค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็ เดี๋ยววันหนึ่งกี้คงได้คำตอบแหละนะคะบางครั้งบางทีเรามัวแต่อยู่ในพื้นที่ Ayutthaya หรือหาข้อมูลแต่ในตัวเมืองหรือว่า อ่านแต่หนังสือของเราเราอาจจะไม่รู้เหมือนอย่างที่เคยมีคนพูดนะคะว่าจริงๆการอ่านหนังสือแบบเยอะๆจากทุกที่เนี่ยบางทีเราจะไปเจอข้อมูลบางอย่างของคนบางคนที่เราอยากรู้เพราะว่าคนแต่ละคนเนี่ยบางทีเขาจะไม่ได้เขียนข้อมูลของใครได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกทุกคนเห็นแต่มุมในแต่ละมุมที่ตัวเองอยากเห็นหรือว่าตัวเองเห็นแค่นั้นใช่ไหมคะก็อย่างที่กี้เคยยกตัวอย่างไงว่าเราศึกษาประวัติศาสตร์กันมาตั้งนาน ข้อมูลทางเราไม่ได้บอกเลยนะว่าพระนเรศวรท่านมีลูกอะแต่ทางพม่าเขามีข้อมูลตรงนั้นนะ เออนั่นแหละนี่คือการอ่านข้อมูลที่มันต้องใจกว้างและหลากหลาย งั้นลาไปก่อนค่ะที่สีสำราญเดี๋ยวกี้จะเดินเข้าไปที่วัดมงคลบพิตรนะวันนี้จะมาทำตอนสาบกันเดี๋ยวพาไปดูอะไรค่อยว่า ลาไปที่บริเวณ กำแพงวังด้านทิศตะวันตกนะคะแถวๆนี้นะคะมาอีกแล้วมาบ่อยเหลือเกินแล้วเจอกันค่ะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดมงคลบพิตรค่ะสวัสดีค่ะ